ขอบคุณพระเจ้าผู้สร้างโลกและสร้างเรื่องให้ฉันต้องย้ายมาที่โลกใบนี้อย่างถาวร ซึ่งฉันได้ตายไปแล้วจากโลกก่อนนะทุกคน หลังจากที่ต้องทะลุมิติมาที่ยุคโบราณ ตอนนี้ยุค 80 เวลาผ่านมาแล้วประมาณ 1 เดือน ตอนนี้ฉันกำลังปรับปรุงตัวเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศแล้วก็ทุกๆอย่างที่โลกใบนี้ใช่ไหม เราก็ต้องไปโรงเรียนทุกวันน่ะ แต่ก็ขอบคุณที่ได้รับ skill ในการประเมิน และทำการไลฟ์สด stream ขายของไปยังโลกปัจจุบันที่ฉันจากมาได้ อย่างน้อยเราก็มีตัวช่วยอะไรบางอย่างทำให้เราอยู่รอดในโลกใบนี้ได้ แปลงผักแปลงนี้เป็น skill ที่ได้รับเพิ่มมาจากพระเจ้าผู้สร้างเรื่อง อ๋อ เราหมายถึงสร้างโลกนะทุกคน